คลิปนี้ครับกับส่องไกลสตอรี่นะครับส่องไกลแล้วก็ทีเด็ดส่องไกล ผมดื่มซาสีโคลาผมอวดเลยว่าผมไปเอามาจาก ร้านทำเท่ๆเลยนี่เป็นเครื่องดื่มแต่ว่า เชื่อดีอะนะครับเป็นแบบทำพิเศษเป็นคราฟโคลาผมซื้อมาจากแถว บึงหนองบอนนะครับ ที่ผมเคยอัดคลิปก่อนหน้านี้เป็นบึงหนองบอนออกกำลังกายมาผมว่าซื้อมาอร่อยมากแบบเป็นคราฟโคลาที่มีกลิ่นอายความเป็น root beer หน่อยๆอร่อยนะครับผมอยากแนะนำว่าไหนๆก็สุขภาพเสียแล้วก็กินอะไรที่มันเสียตังค์แล้วมาสดชื่นนะครับก็อร่อยดีเพิ่มตังค์จากโค้กเป๊ปซี่โค้กใหญ่นิดหน่อยแต่เรากินน้อยลงแล้วก็อร่อยขึ้นนะฮะที่ผมโปรโมทนี่คือผมไม่ได้สักบาทนะผมซื้อเขานะแต่ผมชอบกินอร่อยมันรู้สึกว่าเฮ้ยกูสาเสียตังค์ซื้อละมันต้องกินของอร่อยนะครับก็ โอ้โห สดชื่นคลิปนี้พูดถึงแมนยูครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด กับเกมเจอฟูแล่มนะครับ มี3สิ่งที่น่าสนใจ คือ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับในเกม อุ่นเครื่องหรือว่าในเกมเจอแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยดูมีภาษีดูมีบารมีขึ้นนะเป็นเทนฮากที่ดู กรอบแกร่ง ในทุกมิติแล้วกันนะครับไม่ได้อวยนะคือมันดูดีขึ้นนะครับเกมรับก็ดูจะมีอะไรยิ่งได้2ผู้เล่นอย่าง นูแซมาชราวีหรือว่าออกเสียงตามภาษาแบบอาหรับิกที่ผมเปิดดูจากผู้ที่เชี่ยวชาญบอกว่าออกเสียงว่านูซอยมาชราวีนะครับ ก็อาจจะทำให้ทีมแตกต่างมากขึ้นมีมัตไทส์เตลิกเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งอาจจะมายืนคู่กับแฮร์รี่แม็กควายไหมหรือว่าลิซานโดมาร์ติเนสไหมแล้ววิงแบ็กฝั่งซ้ายลูกชอเสือกเจ็บเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างมี3สิ่งที่มาพูดคุยว่าเฮ้ยอดนอนดึกหน่อยดูเกมในค่ำคืนนี้นะครับฝากและฝากแชร์ฝาก subscribe เหมือนเดิมนะครับก็ เริ่มต้นนะครับสิ่งแรกที่น่าดูก็คือการจัดทัพเกมรับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ในเกมที่เจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งเราทราบเป็นอย่างดีว่าซิตี้เนี่ยมาระบบ ผู้เล่นกองกลางตัวรุกมาบีบหน้ากรอบเขตโทษ18หลาผู้เล่นริมเส้น2คนก็คือวิงแบ็กกับปีกกดดันทางฝั่งริมเส้น2ฝั่งเลยฝั่งขวาเป็นออสการ์บ๊อบคนหนึ่งผมจำได้แล้วก็มีคนหนึ่งเข้ามาเติมเต็มผมไม่แน่ใจเป็นลุยส์นะไม่แน่ใจนะแต่คือว่ามันเป็นระบบที่บีบอัดแน่นๆตรงนั้นทำให้บทบาทการโหลดของผู้เล่นตำแหน่งวิงแบ็กมันหนักมากซึ่งเกมนั้น ก็ แมนยูเนี่ยมีดาโลนะครับที่ขยับมาเล่นตรงกลางด้วยแล้วก็อยู่ตรงตำแหน่งวิงแบ็กด้วยนะครับแล้วก็ยังมีคู่เซนเตอร์ที่เอา ตอนนี้อีแวนส์กับแม็กควายมาเล่นก่อน ซึ่งก็เป็นการเหมือนรอแหละรอมาไทสเตอร์ลิกกันแหละ ก็เชื่อว่าตัวเลือกแรกของเทนฮากหากว่าเดลิกเนี่ยเขาไม่มีการบาดเจ็บรบกวน ก็เป็นเดลิกแน่นอน เด็กเก่าคนคุ้นมือคนคุ้นเคยแม็กควายอาจจะอยู่กับทีมมา 3-4 ยุคแต่ยุคของเทนฮากเนี่ย3 ปี 4 ปีเนี่ยอยู่กันมาตลอด แต่ผมเชื่อว่าคนแรกที่เทนฮากเลือกอาจจะเป็นเดลิกมากกว่า ขึ้นแค่ว่าจะจับคู่กับมาร์ติเนสไหม แล้วก็ให้แบ็กซ้ายคนหนึ่งมาลง ซึ่งตอนนี้แบ็กซ้ายเจ็บหมดนะครับ มาเลเซียก็ไม่สมบูรณ์นะครับ ลุคชอก็เจ็บ เดี๋ยวค่อยดูว่าจะเป็นใคร แต่ผมเชื่อว่ามิติจากเกมรับทางฝั่งซ้ายฝั่งขวาที่เห็นจากเกมเชลซีเนี่ย มันจะไม่ออกมาเป็นแบบเดิมในเกมนี้ มันจะไม่เหมือนกับเกมนี้ที่เจอฟูลแลมที่จะมีความ เหมือนยืดหยุ่น flexible มากขึ้น ก็ดูว่าจะจับทัพแบบไหนนะครับ ข้อ 2 ครับที่น่าสนใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลายคนนะครับ ทราบแล้วว่าตอนนี้บรูโน่ แฟร์นันด์สหรือว่าบรูโน่ เฟอร์นันเดสเนี่ยเขาต่อสัญญาใหม่ จนถึงปี 2028 หรือ 27 เนี่ยไม่แน่ใจอ่ะคือสัญญาเดิมหมดอีก 2 ปีปะหมด 26แล้วต่อ 28มั้งผมจำผิดถ้าเกิดผมจำผิดผมขออภัยนะ แต่มันลักษณะประมาณนี้มันอยู่อีก 3-4 ปีอะนะครับ ซึ่งพอบรูโน่รู้ว่าสัญญาต่อยาวเนี่ยเขาก็สร้างความฮึกเหิมมากขึ้นแหละ ไม่ทราบว่าเรื่องค่าเหนื่อยเพิ่มขนาดไหน แต่ลำพังเขาก็รับเยอะอยู่แล้วนะ แต่ถ้าเกิดต่อเพิ่มแบบนี้ก็คงจะรับเยอะกว่าเดิมดังนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดีมาก กับ ความมั่นใจของเขาในการสวมปลอกแขนเป็นกัปตันทีม ในเกมเจอกับซิตี้ก็ทำได้ดีมากในระดับหนึ่งนะครับ มีลูกยิงที่ยิงเข้าสวยมาก แต่มันล้ำหน้าไปก่อน แล้วก็มีจังหวะที่ช่วยเพื่อนได้พอสมควรเหมือนกัน จุดโทษก็ทำได้ดีระดับหนึ่งดังนั้นเนี่ยผมว่าเขาน่าจะมีความมั่นใจมากกับเกมที่ต้องการเก็บชัยก็คือเกมเจอฟูลแลมนะครับ ดังนั้นเนี่ย จริงๆ ใครจะเป็นกองหน้ายังไม่รู้เลยเซิร์กซีไม่น่าพร้อมไม่รู้จะเป็นแบบเดิมไหมคือเอาบรูโน่ไปยืนหน้ามีเมสันเมาส์เป็นผู้เล่น มิดฟิลด์อ่ะคือมันยังไม่น่าเป็นแบบนั้นในเวอร์ชันของการเจอฟูลแลมอ่ะมันต้องมีทุกคนมายิงอ่ะเอาแรชฟอร์ดยืนหน้าเป้าก็ยังดีแต่ไม่รู้เป็นใครไง อย่างไอ้เจ้าการนาโชก็ลงมาทีหลังแล้วก็มายิงเนาะก็จะได้เห็นความแตกต่างในแดนกลางมากขึ้นแต่ตัวปักคือบรูโน่เนี่ยจะ เฟี้ยวนะครับปิดท้ายครับอันนี้เป็นทางฝั่งฟูลแลมนะฮะเป็นทางฝั่งฟูลแลมฟูลแลมมีสถิติที่ ทำเล่นไปไม่ขี้เหร่นะอาจารย์เจอแมนยูโอเคพี่แพ้บ้างแหละแพ้สกอร์ขาดด้วยแต่ผมเชื่อว่ารอบนี้ของมาโกซินวาเนี่ยเติมผู้เล่นมาได้ค่อนข้างน่าสนใจด้วยซ้ำดังนั้นเนี่ยอาจจะได้เห็นความเฟี้ยวนะครับของฟูลแลมแม้ว่าเป็นทีมกินเกมเยือนก็ตาม ก็คงจะมีภาพสวยๆแหละการเปิดตัวอย่างเป็นทางการของมาชราอุยของเดลิกกับการลงสนามในเกมนี้และเซิร์ฟซีก็จะมาโชว์ตัวด้วยนะครับแล้วก็จะมีคนอื่นๆที่เข้ามาแต่ฟูลแลมก็พร้อมจะสร้างเซอร์ไพรส์เหมือนกันก็แอบดูเรื่องการวางหมากวางแผนของฟูลแลมได้เช่นกันนะครับโอเคประมาณนี้ครับคลิปนี้ถ้าเกิดจะให้มองว่าฝั่งใดเป็นฝั่งที่ดีกว่าเนี่ยผมมองว่ายังไงแมนยูก็ดูดีกว่าแหละแต่จะเป็นการดูดีกว่าที่ไม่ได้แบบดีไปเลยอ่ะจะเป็นการดีแบบหวุดหวิดแล้วกันก็เอาตัวรอดได้ตามสไตล์เทนฮากในช่วงท้ายเกมนะครับโอเคประมาณนี้ครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ